สุริโยไทยจะอยู่เคียงข้างพระเทียนราชาสามีตลอดไป
นี่คือการรวมตัวครั้งแรกครั้งยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์ของการแสดงแสงสีเสียงลิเกไทย เรื่องสมเด็จพระศรีสุริโยไทยให้ผู้แสดงกว่า 300 ชีวิตพร้อมช้างม้าอุปกรณ์ประกอบฉากมากมายเพื่อให้สมจริงและวิจิตรการตานำแสดงโดยพระเอกลูกกำพร้าชัยยามิตรชัย ออกวาดลวดลายกับพระเอกรุ่นยักษ์พงศักดิ์สวนศรีแถมยังมีแอนมิตรชัยโอตวรานนท์เนตรชนกยิ้มสวัสดิ์และดาราลิเกไทยทั้งรุ่นใหญ่รุ่นเล็กอีกคับคั่ง หากันให้น้ำหมากกระเด็นกับดาวตลกเหยินชวนชื่นปลุกใจให้รักชาติรักแผ่นดินรู้ซึ้งถึงการเสียสละของวีรกษัตรีไทย บันทึกการแสดงสดลิเกแสงสีเสียงเรื่องสมเด็จพระศรีสุริโยไทย EVS Entertainment จับงานใหญ่ใส่แผ่นวางแผงแล้ววันนี้
ให้ได้เมียแม่ห่างหิมโตนข้างทอแขน
เคยชมกันแต่ตอนเศร้าๆของเท้ากำกาดำลองมาเบิ่งขำๆแบบเพชรพินทองว่าเท้ากำกาดำสิเป็นจังได
เมื่อมีผู้ใดอยู่เฮือนอย่างย่านผีหลอก
มันเป็นจังซี่ละพี่น้องเบิ่งกันมวนๆเบิ่งกันเต็มๆเท้ากำกาดำในสไตล์ของเพชรพินทองกระตุกความฮาโดยนพดลดวงพรลุงแนบพาสนุกปอสุดลวดสุนทรคางแพะและตลกจี้เส้นอีกมากมายระเบิดความฮาแล้วทุกแผงวันนี้โดย EVS
ชาติชั่วเฮ้ย มึงตีหน้ากูทำไม มึงตีหน้ากู
ฉันกำธร รู้ว่าแก้วกล้าเป็นคนผิด ฉันรักเขา ฉันทำเพื่อเขา
ไม่ใช่เกิดจากการต่อสู้กับเจ้าหน้าที่หรือเจ้าของบ้านเจ้าของทรัพย์ พลาด เหยียบหัวบันไดตก ปากกระแทกอ่างล้างตีน ยัง อาชื่ออะไร ดังแล้วเด็กรู้จัก อาชื่ออะไร
ตอนนี้ขุนโจรกาอากาศนะคะก็โมโหหนักแล้ว
แหมสวยจริงๆ แม่นกกระปูด พี่อยากให้ดูด
ยังบอกรักฉันอยู่เลย พี่บอกเลยบอกให้กลับไปเลยฉันไม่ออกไปไหนทั้งนั้นเนี่ย
แล้วกลับเลยไหม
กลับไปเลย
อย่าเพิ่ง
เรื่องเหรอ ทำไม ฮะ มาแถวนี้รู้จักใคร ลูกกูไม่เคยทำอะไรให้กูผิดหวังกูบอกแล้วไงว่า ให้ไปตัดหัวมันมา นี่กูจะพามึงไปบ้านกู นี่รับฉันเป็นเพื่อนเหรอเนี่ย คือไม่รับหรอกแต่ว่าเห็นมึงแล้วมันมีทางไปน่ะ โอ้ย ฮะ
ปลอดภัยไหมเนี่ย
ขอเดชะพระเจ้าค่ะ
เป็นเจ้าบ่
บ่แล้วข่อยแท่งอย่างเดียว
ห่วยวันนี้ จะต้องเป็นวันที่ข้าพเจ้าผาตมินมีความสุขที่สุด
ฉันก็มีความสุข
หลังจากที่เป็นม่ายมาหลายปี เดี๋ยว ตกลวงเตียงพี่
เฮ้ยหมานี่เลยหมานี่เลย
เป็นพระเอกที่โสโครกมาก
คนเจ็บนี่วะ ไม่ไหวทำอะไรไม่ได้
ฉันนี่ไงหน้าอย่างเงี้ยเสียงอย่างเงี้ยจำเอาไว้
กระโปรงแล้วสวย
สวย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ตัด7 ตัวแล้วใส่อีกเลย
ผู้หญิงอะสิ
เอ้ยไม่ใช่ฉันเป็นผู้ชายบ้าหรือไง
ก็นั่งอยู่ข้างในดีๆแล้วออกมาทำไม
ฉันไม่ได้ออกไปไหนเข้ามาไหนเลยฉันไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ไอ้บาจามันบอกกับพ่อว่ามีคนมาหาหน่อยเล่นมุกกับกูเสียได้ไอ้บาเอ้ย
อย่าบอกใครนะ เดี๋ยวเลิกแล้วจะจ่ายตังค์
ถ้าจะมีเมียเมียท่านน่ะต้องหน้าเหมือนเรา
โอ้ จะไปหาที่ไหนหน้าตาอย่างนี้จะไปหาที่ไหนกันไปเนี่ย
เขาฆ่ามึงเลยแทงติดนั่นน่ะไหนเนี่ย มันนึกว่ากูเป็นฝักมั้ง
จะตั้งใจจะเดินทางไปปล้น
เฮ้ย ดึกสมัย ย่องเข้ามา
เอาเขาไปเป็นทหารในเมืองดีไหมได้ไหม
อันแน่ อยู่ไม่ได้แล้วแค่เผลอนิดเดียวประชุมกันสองคน บอกกูเผลอจะขโมยกางเกงในกู
หรือยังเรา
ยังไม่มีเลย
ยังไม่มี งั้นน่ะจีบได้ไหมล่ะ
เดี๋ยวต่อไปก็กินแมวข้างบ้านหรอก อ้าวนี่ตัวใหม่มาแล้วเหรอ เอออ้าวตัวเก่ากินหมดแล้วนี่
ชินวัตรมะเกรยกระซ่าต้อยโตรไตอาจารย์
ทำไมวะ
เฮ้ย
ถามหน่อย พี่น้องอ่ะถ้าเกิดได้เสียกันอ่ะ มันจะเหมือนหมาไหม
นี่เลยเอ้ยชื่ออะไรชื่ออะไรน้อง ฮะน้องฮะ น้องโอ้ยไอ้ชัย ตบไปจ้ะตบไปเดี๋ยวไปเล่งเลย
ดูดิ ไปดูจักรยานก่อน ขี่ไปให้ไกล
อะไรน้อง
เรื่องผัวเมียกับน้อง
หายแล้ว นี่
น้อง
ทำมาจากไหนเนี่ย
พ่อกับแม่ทำให้เขาเห็น
เป็นผู้ช่วยพี่เลี้ยงแม่นมฉันก่อน
เป็นพระมหากรุณาอย่างสูงพี่ค่ะ
สกปรกหรือเปล่าก็ไม่รู้
อากาศจ้ะ
นะคะพระองค์
อย่าไปรังเกียจเขาเลยเอาไปกัดสีทวีวันให้ดี แต่งเสื้อผ้าสวยๆแล้วตอนดึกๆมาขึ้นเฝ้าฉันนะ
วัยรุ่นเดินเซ็นเตอร์พุทธ ครั้งเอาตัวเองอยากกี่ขวบ
8 ขวบ
โอ้แก้วเขาเนอะ
หนู5 ขวบ
ทักไปยัง จุกเป้าหมายเย้าเย้า
เดี๋ยว ทำไมอ่ะ
ตีกลัว
บัวลอยจะเพื่อนยา จะไม่จากมาแล้วเกินไป